Miss you ทำอะไร I ก็ miss you เฝ้าคิดถึงเป็นอะไรก็ไม่รู้ หัวใจมันล่องลอยไปหาเธอทุกคืนยังพาแต่ละเมอแค่ได้เจอก็คำใจว่าไม่อยู่ Baby baby please ช่วยมองฉันหน่อยเพราะฉันยังคอยให้เธอมารัก Flower bloom เพราะเธอละมุนหัวใจ Flower bloom เธอเป็นดังโลกใบใหม่ รอยยิ้มเธอนั้นคือสวรรค์ของใจเธอมาพลัดเปลี่ยนฤดูกาลให้โลกของฉันนั้นมีความหมายจำปามาลีลาเวอร์ปีนา เยสียิบสีพร้อมกันพี่ว่าเธอมองมาเจอเธอแล้วใจมันสั่นไหวในอุรา เหมือนดอกไม้บานชื่นเดือนรงที่รงดงดอก Keep me in your heart เรื่องอึกสองซ่อนความในกระดาษเพราะว่าฉันนั้นก็หื่นหยดน้ำทุกวันที่ลงตรงหินมันเอาแต่คริ้นเธอรู้เปล่าจะรักหรือว่าเธอนั้นไม่รักถ้าสนใจก็เข้ามาทักอย่าคอยจ้าอย่าให้ฉันนั้นหลงผิดจะเป็นคน toxic ว่าสิเธอนั้นคิดเหมือนฉันป่ะ Baby baby please ช่วยมองฉันหน่อยเพราะใจฉันหวั่นไหว ไปหมดแล้วเธอจะเป็นควันหรือเป็นเปลวไฟถ้าฉันเข้าไปแล้วต้องเจ็บถึงจะอันตรายก็ไม่กลัว Flower bloom เพราะเธอละมุนหัวใจ Flower bloom เธอเป็นดังโลกใบใหม่ ร ยิ้มเธอนั้นคือสวรรค์ของใจ เธอมาพัดเปลี่ยนฤดูกาลให้โลกของฉันมันมีความหมายจำปามาลีลาเวอร์บีนา เดซี่ยิปซีพร้อมกันพี่ว่าเธอมองมาเจอเธอแล้วใจมันสั่นไหวในอุรา เหมือนดอกไม้บานชื่นรื่นรมพิรมรมรอง Flower bloom เพราะเธอละมุนหัวใจ Flower bloom เธอเป็นดังโลกใบใหม่ รอยยิ้มเธอนั้นคือสวรรค์ของใจ เธอมาพัดเปลี่ยนฤดูกาลให้โลกของฉันนั้นมีความหมายจำปามาลีลาเวอร์บีนา เดซี่ยิปซีพร้อมกันพรีมาเธอมองมาเจอเธอแล้วใจมันสั่นไหวในอุรา เหมือนดอกไม้บานชื่นรื่นรมพิรมรมรอง ทุกเรื่องสำคัญสำหรับฉันก็คือเธอ ได้แต่มองแต่เข็มนาฬิกา ปล่อยหมุนไปอยู่อย่างนั้น แต่ตอนนี้มันพิเศษ เพราะเวลานี้ฉันได้พบกับเธอ เวลาที่เจอฉันรู้สึกดีเสมอ เพลงรักทุกเพลงก็ควรจะเป็นของเธอ จะขอฝากเอาไว้ให้ได้ลองใช้หัวใจของเธอฟัง ฉันเองก็เพิ่งได้สังเกต รอยยิ้มเธอมันช่างพิเศษ ให้เธอเป็นที่หนึ่งและจะคิดถึงแค่เธอเท่านั้น เรื่องสำคัญที่ได้มีเธอข้างกันเหตุผลเดียวที่จะทำให้ความรัก Missing you all night อยากจะกอดเธอไว้เป็นคนพิเศษของหัวใจ เรื่องสำคัญไม่อยากให้เธอหายไป อยากใช้ช่วงเวลากับเธอจะได้ไหม เพราะเธอคือคำตอบในหัวใจมาตลอดทุกเรื่องสำคัญสำหรับฉันก็คือเธอ I'll stand with you I I'm stuck with you. I want peace time with you. อ่า Oh yeah ดูๆก็เป็นแค่น้องมากายแต่ยิ้มที่ทำโลกของฉันละลาย Could you please tell me why ใจฉันสั่นเพราะเธอ เมื่อก่อนก็ไม่เคยจะคิดว่าจะชอบมากขึ้นทีละนิดวันธรรมดามันยังไม่ทันเล็กหรือเพราะคิวปิดทำให้ฉันต้องมารักเธอ ฉันเองก็เพิ่งได้สังเกต รอยยิ้มเธอมันช่างพิเศษ ให้เธอเป็นที่หนึ่งและจะคิดถึงแค่เธอเท่านั้น เรื่องสำคัญที่ได้มีเธอข้างกันเหตุผลเดียวที่ทุกวันมีความหมาย Missing you all night อยากจะกอดเธอไว้เป็นคนพิเศษของหัวใจ เรื่องสำคัญไม่อยากให้เธอหายไป อยากใช้ช่วงเวลากับเธอจะได้ไหม เพราะเธอคือคำตอบในหัวใจมาตลอดทุกเรื่องสำคัญสำหรับฉันก็คือเธอ My heart will always be with you และฉันจะบอกให้เธอได้รู้ว่าทุกวันที่เราได้เคียงข้างกันสำคัญแค่ไหน เรื่องสำคัญที่ได้มีเธอข้างกันเหตุผลเดียวที่ทุกวันมีความหมาย Missing you all night อยากจะกอดเธอไว้เป็นคนพิเศษของหัวใจ เรื่องสำคัญไม่อยากให้เธอหายไป อยากใช้ช่วงเวลากับเธอจะได้ไหม เพราะเธอคือคำตอบในหัวใจมาตลอดทุกเรื่องสำคัญสำหรับฉันก็คือเธอ I'm stuck with you. I'm stuck with you. อยากจะกอดเธอไว้ให้นานๆ
PEACH YOU ค่ะ เริ่มจากทางด้านนู้นเลย
เซฟค่ะ
สวัสดีค่ะแทบอยค่ะ ก็วันนี้พวกเรามีกิจกรรมด้วยใช่ไหมคะก็ใครที่ จะเอาโปสเตอร์มาทรายนะคะ ก็สามารถมาทรายได้เวลา1ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็เจอกับพวกเรา Two Shot ได้ตั้งแต่เวลา2ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็ย้ำอีกครั้งนะคะ มีกิจกรรมทรายโปสนะคะ1ทุ่มเป็นต้นไปแล้วก็ Two Shot 2ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็มาหาน้องๆในวันเกิดเยอะๆ แล้วก็มาหาพวกเรา PEACH YOU ด้วย
ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา PEACH YOU Happy Birthday to you ก็อย่าลืมไป Happy Birthday น้องๆกัน ตัวจริงด้วยนะคะ นะคะพวกเราวันนี้พวกเรา PEACH YOU ขอบคุณค่ะ
อยากใช้ช่วงเวลากับเธอจะได้ไหม
ไปแบบโซะ
เธอคือคำตอบในหัวใจมาตลอดทุกเรื่องสำคัญสำหรับฉันก็คือ